ตรงนี้มันเป็นทางไปหน้าเฮานะครับ ปกติก็ บ่ค่อยมีคนมาดอก ก็เลยพอใส่ได้ครับตรงนี้ <laughs> ใส่คือตุ่มกบโบราณครับ
ใส่คือตุ่มกบโบราณ
บ่บ่ให้น้ำออก อย่ามาเงียบกบครับ <laughs> ดิน
น้ำดินมีตัวด้วย โอ้มีตัวเว้ยมีตัวมีตัว
เด้ มีอยู่ตัวนึง
นั่น ตัวนึงสองตัว
สองตัวครับ มีหนึ่งแต้ม
เป็นมันบอกแต่มันบอก
สวัสดีครับผมเตยจากช่องบ้านนอกครับ มื้อนี้พามาเบิ่งพ่อใส่แงบกบนะครับ ตามท้องไร่ท้องนาหน้าเฮานี่แหละทางตรงนี้มันเป็นทางไปหน้าเฮานะครับ ปกติก็ บ่ค่อยมีคนมาดอก ก็เลยพอใส่ได้ครับตรงนี้ <laughs> อ่ะถามคุณพ่อเนาะครับ
ครับ
เฮาก็จะใส่เหยื่อเหยื่อปลาตายเนาะบ่ใส่เหยื่อปลาสดปลาสดมันก็ได้ผลดีอยู่แต่ว่ามันบ่มีเนาะ ใส่เหยื่อปลาตายนี่ก็บ่ได้เปลืองปลาปานใดความข้าวมันเอิ้นกบเขานะครับ เป็นหลังที่น่ารุ่นเลย รุ่นว่ารถจะเหยียบบ่เหยียบนะ <laughs> บ่ได้รุ่นกบเลย อ่ะ ก็จะใส่ประมาณในสิบกว่าหลังนะครับใส่ไปเรื่อยๆละน้ำแถวขอบทางแน่น้ำสวนเฮาแน่นะครับ อ่ะรุ่นเบิ่งน้ำกัน
ได้แล้ว มา มามามา
เด็กๆก็มานำอยู่ไกลหน้า ไปเข้าไปในป่ายางผมก็จะใส่ไปน้ำอยู่นะครับ
อันนี้เขาสิใส่เหยื่อ เหยื่อ ปักเหยื่อเหม็น เหยื่อฟัก โอ้ยตีนสกปรกเนาะดอลลาร์เลย มันน่ะพอเฮ็ดหยัง
ตาอาบน้ำที่นั่น ตาอาบน้ำที่นั่น เหยื่อเฮาก็เป็นเหยื่อปลาขาวสับนะครับปลาขาวที่เฮายกสะดุ้งได้ล่ะ ที่ใส่แบบนี้ก็จะ พยายามให้มันมีน้ำหลายๆ นะครับให้กินข้าวมันไปตามน้ำกบมันก็จะเข้าคือตุ่มกบสมัยโบราณโบราณเพิ่นก็บ่ใส่เหยื่อสดเนาะ แล้วมีสมัยใหม่นี่แหละพากันมาเอาเหยื่อปลาเข็งสดใส่นะครับ
สำคัญ
ปกติเฮาก็บ่ได้ใส่เหยื่อสดจักเทื่อดอกนะครับ ใส่แต่เหยื่อแบบสับๆ
สำคัญเราแต่ไอ้บ่ให้น้ำออกเพราะว่ากบนี่ เขาจะดูดกินน้ำภายนอกแล้วก็แล้วเลย
มันจะ หากินข้าวแต่
เราก็ต้องขักกักขังน้ำไว้
อ๋อ ใส่คือตุ่มกบโบราณครับ
ใส่คือตุ่มกบโบราณ
บ่บ่ให้น้ำออกให้น้ำกินข้าวมันอยู่ในนั้นอยู่ตลอด ปลาอย่างเฮานี่ทุกปีต้องบอกว่าเป็นไม้เด็ดเลยเด้ครับ แต่ว่าปีนี้นะจักเป็นจั่งใดบ่ได้มาใส่เบ็ดกบบ่ได้มาหยังเลยมาใส่เบ็ดกบกบก็บ่ค่อยมีเนาะ ดินค้างน้ำไว้ เปิดปากมันกว้างๆจักหน่อยเพราะมันได้หมุนเข้าได้ อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันนะครับมื้อเช้าพุ่นละเฮาใส่ข้ามคืนบ่ได้ยามยามคืนเนาะครับน้องเงียบ เช้าจึงลุ้นกันครับ จะพอมีโตบ่นี่มาใส่เบ็ดบ่มีโตเด้ครับ บ่ค่อยกินที่แถวนี้ แต่ว่ามาใส่แงบอาจจะ ได้ผลกว่ากัน ลองเบิ่งนะครับเนาะ อย่ามาเงียบกบครับ <laughs> ใส่ไว้แถวหน้าเฮานี่แหละ หลังแรกอยู่นี่แหละใกล้ๆนี่แหละ
ดี โอ้ย
เฮ็ดจีดีแล้ว
โอ้ไม่กบมาเขาเลย
มันเข้าค่อนข้างยากมันบ่คือตุ่มกบเนาะ มันมีปลาแบบ สดๆล่อมันใครอยู่
ลงมาผมเขาลงมา
บ่ดิ้น
มันน้ำดินมีตัวดิ โอ้มีตัวเว้ยมีตัวมีตัว
เด้ หนึ่งแต้มครับ บ่ดิ้น
หนึ่งแต้มนะ เป็นทองเทศ
ตัวเดียว
แต้มวะเดี๋ยว ตัวโอ้ตัวนี้ตัวนี้
งามอยู่
นี่ดีเนาะ น้ำบ่ดี
มันบ่ดิ้นง่ายเด้
มีตัว
บ่มีบ่มีบ่มี
ท้องน้ำกระเพียบกระเพียงตัว
เห็นโตแล้ว
นี่
เออมี
โอ้ยตัว โอ้
บ่มี
อืม โอ้
บ่มีจักตัว
โอ้ย เหี้ยตั้งหลาย
อยู่ในป่า มีอยู่ตัวหนึ่ง
นั่น ตัวนึงสองตัว
สองตัวครับ อืมบ่ทันเห็นดอกวะมืด ออกข้างนอกพุ่น สองแต้มครับ
อืม
ตัวใหญ่เติบอยู่
สองสาม สองแต้มสามแต้มสองแต้ม สองแต้ม
แต้ม
เอ้ยเอ้ยพอนะ
<laughs> ห้อยรถเหยียบครับ อันนี้เฮาหมู่บ้านนี่ มีหยัง
บัวมี <laughs>
อืม
มีโตมีโตมีแต้มโอเค
<laughs> หนึ่งแต้มครับ เนื้อบ่เต้นบ่โดดหมูเสาสะดืออยู่
เห็นว่า
ตัวงามอยู่
แต้มเดียว
เดี๋ยวนะ ตรงนี้
กบงามอยู่ มีแต้มมีแต้ม
มีแต้มหนึ่ง นะครับ
มีแต้มมีแต้มหนึ่งตัวมา
ตัวนึง
สองตัวเดียว
ใหญ่อยู่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อืมยำอยู่ว่ามันแต้มนะ ห้อยยำเลย ห้อยยำดู
อืม
นี่เขาวะ
ปูเนี่ย
โอ้เมียน
ปูต้น
เอี่ยวะห้อยยำ
อืม
เขา
มันกินปู ปูน้อย อืมนี่คือดุบลงไปจังซี่โอ้มันขาดตัวนี้เนาะ มีหนึ่งแต้ม
นี่บ่
ตัวใหญ่ โอ้ปูดเลย
โอ้ อิ่มอืม
อิ่มแล้ว กินผู้เดียวเบิดเนาะ นะเบ็ดเท่าอีกเลยนี่
เสนก อืม
ขาดคักน้อยเนาะแสดงว่าฝนตกแห้งๆเหมือนเนาะ
อืม
ขาดด้วยเบิดเลยครับหายหน้า ตะกี้มีน้ำค้างดิอยู่ อันสุดท้ายบ่มีหยังนะครับเนาะ เอ้า แต่ว่าพอมีโตอยู่ใส่ คันเฮาใส่ปลาสดบวกกับ อันนี้เข้าไปก็แห้งจะดีกว่านี้เด้อ ยันเด้อขึ้นนี่ ยันแห้ง มันแต้มครับตัวใหญ่เติบอยู่
อืม
อืม
หนึ่งแต้ม เฮ้ย หยุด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 
มันจะออกให้วัดละ
อันน่าจะออกให้
ออกสองกัน แต่บ่ใหญ่ปานใดแต่ว่างามๆอยู่ กบนุ่มๆสองแต้ม้
สองแต มนับไป นะ
ร้านนี้เขาสองครับ ตัวนี้ก็ซ้ำๆกันใหญ่กว่ากันนิดนึง
เพื่อนเดียวกัน
อ๋อ นั่นแหละ คือมีไม่แต่หลัง
แต้มเดียวกันอย่างเดียวเดียวนี่ติ
เดียวๆมีตัวใหญ่ มันอ้วนนะครับกินตัวเดียวมันก็เบิดแล้ว
หมูบ่กล้าเขาหมูยันบ่มีแนวกินแล้วบ่กล้าเขานำ <laughs> กินผม <laughs>
ยันแล้ว
บ่หลุด
สี่
สี่แต้ม ห้าแต้มมันติเต้นนี่แบบนี้
ดึงไว้อยู่
ห้าแต้ม
ถ่าย
ตัวหกเปียงๆเลยวะ
ตัวนี้แง่ก็มู
เฮ
อืม้
ยมันเปียงเลย
อ่ะ
หกแต้ม
สุดท้ายครับ
ก็ได้กินอยู่ใส่ก็ได้เนาะ
หกตัว ก็ถือว่าตัวใหญ่คักแล้วล่ะเนาะกบยามนี้ครับ
ใส่ผักกะแยงก็คักดีมันดีเด้ กบ กบบ้านโอ้กบป่า <laughs> กบทุ่งนา กบนา อ่ะนั่นละจัดไป
อืม อืม
โอ้ให้เขากินดิ กินบ่เขาอีกเขาจะกินหลายอย่างโอ้ยมือลูกสาวนี่ ล้างมือนะผม นี่ พอเลย ได้เปิดน้ำทุเรียนไว้บ่เปิดเดี๋ยวเทศาเบิดนี่ก็เดี๋ยวไปก็เปิดน้ำแล้วกันเนาะ ฟังฟัง กินน้ำสานี่เลย กินน้ำสากินแล้วก็จำจุงขึ้นตัว
ไปดิ
โลโลมาแม่มาแม่
เห็นบ่เด็กหน่อย
แม่ละแม่ละโลลงมาขึ้นรถเร็ว
มันก็บ่ถึงว่าไปรู้สึก
รู้สึกเป็นหยังก่อน
รู้สึกคือจั่งพริกติดมือ
แต่พริกนั่นล่ะอยู่ใน พ่อได้ล่ะเยี่ยม เป็นไง จั่งใดน้อสิปรุงได้บ่
นี่เด้อ เดี๋ยวตุนมันบอกแต่นี่มันบอก บอกงูเลย
กินอ่อม ไป เมี่ยว
นะครับกินข้าวแลงนำกันนะครับมื้อนี้ต้มกบ
เด้ อันนี้เมีย
ตัวใหญ่นะครับก็
คิดฮอดอะตอมเนาะต้มกบ
ตัวใหญ่คักแล้วล่ะกบยามนี้นะ กบลงไร่ลงนาแล้ว
กินข้าวแลงนำกันครับ <laughs>
จ้ามาเด้อกินข้าวแลงนำกัน
กบใหญ่
ต้มกบ
โอ้กบใหญ่เร็วปีนี้
เบะเบะ
อย่างโอ้ยกบนี่
มาเยี่ยมมาคัก
โอ้อันนั้นขาล่ะลูกขาล่ะ
เอาตัวเลยเยี่ยมจับมาเลยลูก
อ่อมก็แซ่บต้มก็แซ่บปิ้งก็แซ่บคือกันเดะครับกบตัว
บ่ บ่กิน
นี่
ใหญ่จั่งซี้ ครับ ปิ้งนี่ก็
เอาตัวไปเลย
หอมห่วยๆพู้นแหล้ว
อันนี้หาย
ปีนี้อั่นคนบ่ได้กินฮวก กบสิหลายคักเลยล่ะ
มันตัวใหญ่เนาะ บ่บ่บ่แม่นหยัง คือมันฝนตกต่อเนื่องน้ำไหลคนบ่ทันได้ใส่ ถ้ามีโอกาสได้ใส่ถึงได้
ตัวใหญ่ครับ ไอ้มี
มันฮ้อน
กินกบเก่งอยู่ พ่อต้อมนี่โอ้ยแม่นพากันมักกินกบแรง
ไม่หลายไม่กินเลย